เสวนาต่อ ครั้งแรกเนี่ย ไม่รู้ทิศทาง ว่าจะว่าในในทิศทางอะไรตอนนี้ฟังทั้งทั้งหมดแล้วรู้แล้วว่าทิศทางคืออะไร แล้วก็ โปรยไปนิดเดียว ไม่ถึงห้านาทีได้มั้ง แต่ตะกี้เนี่ย โยมเล่นไปซะเยอะเลยตอนนี้ชั่วโมงกว่าไปแล้ว <laughs> แล้วถ้าอีกชั่วโมงนี่คนฟังไม่มีแล้ว เหลือแต่คนพูด เสียดายว่า แรงจูงใจของโยมอัตภูมิไม่เพียงพอนั่งเก้าอี้ก็ยังเหมือนเดิมนะยังว่างเปล่า เออแรงจูงใจมันต้องฉีดให้แรงหน่อยมันจะได้ เสียดายที่ที่ที่จะนำเสนอเนี่ยเสวนาเรื่อง พระธรรมหรือ พระเครื่องอะไรเฟื่องฟูกว่ากัน เราฟังเรียบร้อย จริงๆแล้วนะเราก็ต้องยึด หลัก พระธรรมนั่นแหละ เพราะก่อนครั้งพุทธกาลเนี่ย ยังไม่มีพระธรรมที่ ที่ เป็นลักษณะที่ ปฏิบัติแล้วได้ประโยชน์ พระพุทธเจ้าพบอะไรก่อนนะ ความจริงสี่อย่างคืออะไร ทุกข์ <laughs> สมุทัยนิโรธมรรคใช่ไหม อืม ท่านก็บอกว่ามนุษย์ทุกคนนะเกิดมาทุกข์ทุกคนเกิดเกิดมาเมื่อเกิดแล้วต้องแก่ต้องเจ็บเกิดแก่ก็เจ็บเกิดก็ทุกข์แล้วแก่ก็ทุกข์ตายก็ทุกข์พลัดพรากก็ทุกข์ ฮะเพราะทุกคนนั้นมีทุกข์เป็นแดนเกิด และเหตุของทุกข์คืออะไร พวกกามตัณหา อย่างที่ท่านโยมอัตภูมิบอกเพราะผมมีกิเลสผมมีตัณหาถึงทุกข์ ใช่ไหม ทุกข์เพราะตัณหากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเนี่ย เอออยากอยากได้อยากมีอยากเป็นนี่แหละ เออ แล้วตัวดับทุกข์ไหมมี เครื่องดำเนินความดับทุกข์มีไหมมีมีอะไรบ้างก็มรรคมีองค์แปดไง ถูกไหม มรรคมีองค์แปดก็คือธรรมะของพุทธเจ้าที่ ที่บอกว่าคุณปฏิบัติได้แปดแปดช่องทางเนี่ย คุณรับรองดับทุกข์ได้ มีอะไรอ่ะสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบถูกไหมความเห็นถูกต้อง สัมมาสังกัปปะความคิดที่ถูกต้องหรือความคิดชอบ สัมมาวาจาพูดถูกต้องหรือพูดชอบ สัมมากัมมันตะการงานที่ชอบหรือถูกต้อง สัมมาชีวะการเลี้ยงชีพที่ถูกต้อง หรือชอบ สัมมาวายามะความเพียร ความเพียร ที่ถูกต้องหรือชอบ สัมมาสติความตั้งใจ เอ่อความระลึกนะไม่ใช่ความตั้งใจความระลึก ความระลึกชอบ ความระลึกชอบ ความระลึกที่ถูกต้องและสัมมาสมาธิก็คือความตั้งใจ ที่ถูกต้องและก็ชอบนั่นเองท่านั้นช่องทางแปดช่องทางธรรมะทั้งแปดประการนั้นเป็นเครื่องของการดับทุกข์ได้อย่างแน่นอน นั้นธรรมะ ก็ต้องเป็นหนึ่งอยู่แล้ว ก็ต้องเป็นหนึ่งอยู่แล้ว ในอิทัปปัจจยตาพูดว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเนี่ยมันถึงมีพระเครื่องเข้ามาแล้วไง เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ ฮะ ถ้ามีธรรมะก็ต้องมีพระเครื่องอย่างที่โยมปรารภว่าพระเครื่อง เราพูดถึงพระเครื่องเราพูดถึงพุทธศิลป์หรือเราเราพูดถึงอะไรล่ะ พระเครื่องในที่เราพูดถึงพระ พระปฏิมากรไหม พูดถึงไหมพูดถึงเราไม่ได้พูดถึงพระเครื่องอย่างเดียวใช่ไหม พระเครื่องก็คือ อที่เราเข้าใจกันแม้แต่เกจิอาจารย์ต่างๆก็เป็นพระเครื่องนั่นแหละใช่ไหม เพราะท่านเหล่านั้นทำไง ปฏิบัติธรรมอย่างที่โยมท่านปรารภมาให้ฟังนั่นแหละ ที่ได้วิชาหกวิชาแปดที่วิชาหกนั่นแหละ ฉะนั้น พระ ในจังหวัดสุโขทัยเนี่ย มีตั้งสองพันกว่ารูป ทั้งพระทั้งเณรนะ แต่มีพระเกจิไม่กี่รูป เพราะแสดงว่าท่านมีต้นทุนเก่า ในอดีตคงเคยปฏิบัติกรรมฐานมาอย่างช่ำชองอ่ะนะสมถกรรมฐาน เออ แล้วกรรมฐานสี่สิบเนี่ย อะไรที่ทำให้ให้สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ก่อนเด็กๆไปดูหนังจีนเอ๊ะมันเหาะได้ไงวะ เออมันลุยน้ำได้ไงอ่ะ พอไปเรียนในคัมภีร์ ท่านเจ้าคุณก็ดู เออมันสามารถทำได้ แยกร่างให้เป็นจากจากหนึ่งเป็นร้อยเป็นพันได้ เพราะเจริญอะไรกสิณ ใครอยากแยกร่างได้เอาที่เนี่ยกสิณเนี่ย เพ่งเนี่ยเพ่งแสงเนี่ยเพ่งสีเนี่ย เอาสิ ตัวอย่างมีท่านจุลปฐกใช่ไหม เออท่านจุลปฐก เออ มหาปันถกพระพิชัย บวชมาก็เจริญวิปัสสนา สมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีสมถะก่อนแล้วก็เอาสมถะเป็นต้นทุนเพื่อเจริญวิปัสสนารู้แจ้งเห็นจริงแล้วก็บรรลุพระอรหันต์ใช่ไหม แต่ว่าท่านพระมหาปันถกนั้น ไม่มีต้นทุนในวิปัสสนา เออสมถะท่านนั้นท่านมหาปันถกสอนวิปัสสนาเลย เพราะตัวเองรู้แจ้งเห็นจริงด้วยวิปัสสนาสอนวิปัสสนาเลยแล้ว ท่านไม่มีต้นทุนพอไม่มีต้นทุนทำไงอ่ะก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> พี่ชายก็เริ่ม เริ่มมีความรู้สึกว่าไม่ใช่แล้ว มึงสึกไปเถอะนะพูดภาษาชาวบ้าน มึงจะอยู่แล้วมึงโง่อย่างนี้มึงสึกไปเถอะ พระน้องชายก็ร้องไห้เสียใจ ว่าทำไม ทำไมเราถึงโง่อย่างนี้ <laughs> ทำไมทำไมเราทำทำไม่ได้อย่างพระพี่ชาย แล้วมีตอนตอนนั้นมีโยมบาติกา อยากจะนิมนต์พระทั้งหมดเลยนะ ถาม พระพุทธเจ้าบอกถามเออพระเรามีกี่รูปมีเท่านี้นี่พระพุทธเจ้ารู้เนี่ยว่าอ้าวทำไมไม่นับจุลปฐกด้วยอ่ะอ่าไม่ไม่นับแล้วนะเพราะว่าไม่ให้ไม่อยากให้ยุ่งเกี่ยวแล้ว เออเอาท่านไปด้วย ไปพระไปเอาท่านไปบอกท่านว่าเป็นนิมนต์ท่านไป พระไป แต่ก่อนจะไปเนี่ย พระพุทธเจ้าไปสอนจุลปฐกแล้ว สอนอะไรสอนกรรมฐานกสิณเนี่ย สอนกสิณเนี่ย สอนให้จุลเพราะรู้ว่าพระพุทธเจ้ารู้อย่างที่ รู้จิตใช่ไหม รู้จิตของผู้นั้นลึกว่าโอ้ผู้นี้เคยทำอะไรมา แสดงว่าจุลปฐกเคยเจริญกสิณมาก่อนในอดีตชาติ บอกท่านต้องเดินต้องทำอย่างนี้สิ พอท่านจุลปฐกทำแล้วก็ เจริญวิปัสสนาก็บรรลุเป็นพระอรหันต์และสามารถแย่งรากได้ เนี่ย อันนี้พอพระไปนิมนต์เนี่ย พอเข้าไปในอาคารเรียกจุลปฐกโอ้โหจุลปฐกเป็นพันรูปเลยอยู่ในอาคาร ก็ต้อง กลับมาบอกพระพุทธเจ้าบอกโอ้จุลปฐกมีตั้งเป็นพันเลย พระพุทธเจ้าบอกงั้นเธอไปมองดูนะว่าใครที่เป็นจุลปฐกคนรูปที่อ้าปากบอกก่อนนะครับนั่นแหละไปจับรูปนั้นมา พระก็ไปกลับไป ท่านจุลปฐกครับเนี่ยครับแปลแต่ได้ครับรูปแรกแหละ พระก็ไปจับล็อกนั้นหายหมด นี่เห็นไหม นี่อะไร เพราะการเจริญกสิณ เออเพราะนั้น พระที่มีความ เก่งมีความ อ่าอ่าเรียกอะไรมีต้นทุนในการ นั่งอธิษฐานจิต สิ่งน้ำยังศักดิ์สิทธิ์อ่ะ เอาติ เนี่ยจับน้ำเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ได้ พระที่ก็มีบารมี เอาไปดื่มหายโรคหายภัยได้เอาเสียไม่ใช่พระนะฆราวาสก็มี เออมีฆราวาสก็มีที่มีต้นทุนดีอ่ะ ไม่ใช่พระไม่ใช่นักบวชอย่างเดียว เออ นั่นก็แสดงให้รู้ว่า ท่านเหล่านั้นมีต้นทุน ในการ ปฏิบัติกรรมฐานมาก่อน ก็คือสมถกรรมฐาน อืม เนี่ย ดังนั้น พระ ธรรมกับพระเครื่องถึงอยู่ด้วยกันดังที่กล่าวเบื้องต้นต้องอาศัยซึ่งกันและกันเป็นอิทัปปัจจยตาสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เออ ใช่ไหมล่ะ มามาพูดถึงเรื่องพระพุทธรูปเคยเคยได้ยิน อ่านข่าวฟังข่าวเนาะ มีพระรูปวัดอะไรจำไม่ได้ มีโจรไปลักใช่ไหม มีขโมยอ่ะเพราะว่าพระพุทธรูปนี้มีความสำคัญ ขโมยมันก็ ไปลัก เออแล้วแล้ว แล้วก็มี ผู้ที่ ผู้เฝ้าอ่ะเขาเรียกอะไรล่ะ เทวดา ที่ประจำสถานที่นั้นอ่ะก็ไปบอกเจ้าว่า มีขโมยมา มีขโมยมามามาตัดขาพระ เออเอาสิเอาพระพระศักดิ์สิทธิ์ไหมศักดิ์สิทธิ์เลย วัดพุทธชินราชอ่ะหลวงพ่อพุทธชินราชศักดิ์สิทธิ์เพราะอะไร เทวดา เทวดา เทวดาที่มีบารมีสูงอ่ะ สามารถให้สำเร็จทุกท่านได้เนี่ย แล้วมาคือโยงถึงโยมที่พูดว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยนะเป็นสรณะเป็นที่พึ่งเนี่ยที่บอกว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่พึ่งพาพึ่งอะไรเนี่ยจริงๆแล้วนะในฐานะเราเป็นชาวพุทธเนี่ย พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งนี่แหละ เออ ท่านต้องเข้าใจว่าถึงพระพุทธท่านต้องแปลคำว่าพุทธะให้ออก พุทธะแปลว่าอะไร ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานใช่ไหม เออฉะนั้น บุคคลที่มีมีพุทธะอยู่ที่ใจอ่ะ ก็แสดงว่าต้องเป็นผู้อะไรเป็นผู้รู้ รู้อะไรรู้ความจริง รู้ความจริงสี่อย่างเนี่ย <laughs> ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี่นะ นี่ต้องรู้ความจริงอย่างนี้นะ ถึงจะเป็นพุทธะนะ พอเรารู้อย่างนี้ปฏิบัติได้เราเบิกบานไหม เราสว่างไหมอืมใช่ไหม ในเวลาเดียวก็มีมีอะไรมีธรรมะแล้วใช่ไหมธรรมะเป็นที่พึ่งอะไรก็มีอะไรมีสติมีสัมปชัญญะ สติคือความรู้เรื่อยสัมปชัญญะคือความรู้ รู้เฉพาะหน้า รู้บริบทรอบ คือรู้จริงนั่นเอง คำว่ารู้มันก็มีระดับใช่ไหม พูดครั้งแรกบอกรู้มันก็มีระดับศรัทธามันก็มีระดับ ศรัทธาเบื้องต้นศรัทธาท่ามกลางศรัทธาเบื้องสูง มันก็เป็นระดับของศรัทธาความรู้ก็เช่นเดียวกัน มีสติก็คือสติระดับระลึกได้ทั่วไป นายเองเนาะเออระลึกที่สองคือไงเอ๊ะวันนี้กูทำความดีอะไรบ้างเนี่ยใช่ไหม พอระลึกที่สุดที่สุดโอ้โห วันนี้ เราทำความดีได้ทั้งวัน แสดงว่าสติดีจังเลยเฉพาะหน้า ใช่ไหม เออเพราะสัมปชัญญะพอสติมาปัญญาเกิดถูกไหม ของคู่กันสติปัญญาอยู่ด้วยกัน เนี่ยดังนั้นพระธรรม ก็คือการมีสติ มีปัญญา และให้ให้ชัวร์ที่สุดนะ ในบรรดาธรรมทั้งหลายเนี่ยพุทธเจ้าบอกว่าขันติเนี่ยที่จะเป็นที่พึ่งของท่านทั้งหลายของมนุษย์ได้ เวลาเราเจอปัญหามีคนมาด่ามาว่ามากล่าวร้ายเราเนี่ยสติมีไหม บางท่านสติหลุด ปัญญาไม่เกิดแล้ว ความโกรธเข้ามาโทสะมา แต่ถ้าเรามีหลวงพ่อขันติ อยู่ที่ใจทนไว้ก่อนทนไว้ก่อนใช่ไหมหรือนับหนึ่งถึงเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ให้มันผ่านมันไม่ได้แล้วก็ตบทบทวนว่าไอ้ที่มันว่าเรามีไหม อ๋อเราไม่มีนี่เอ๊ะเราเราจะเราจะบ้าทำไมเราจะโกรธทำไมถูกไหม เอออันนั้นธรรมะช่วยได้ไหมช่วยได้ ธรรมะช่วยได้อันนี้สังฆะพระสงฆ์ สังฆะพระสงฆ์ในที่นี้ไม่ใช่สมุติสงฆ์นะอาตมาเป็นสมุติสงฆ์นะเนี่ยท่านเจ้าคุณก็เป็นสมุติสงฆ์ แต่ว่าคำว่าสมุติสงฆ์คือสงฆ์โดยสมุติแต่ว่าจะเป็นอริยสงฆ์นั่นต้องปฏิบัติ มรรคมีองค์แปดนั่นแหละจนถึงเป็นอะไรล่ะ สามารถปฏิบัติตั้งแต่พระเป็นพระสกทาคามีอนาคามี ใช่ไหมพระโสดาบันก่อนเนาะโสดาบันสกทาคามีอนาคามีและเป็นพระอรหันต์เนี่ยโอสเต็ปเขามีนะเหมือนกับนางวิสาขาเป็นโสดาบันตั้งแต่เจ็ดขวบอะ โสดาบันมีอะไรอะคุณธรรมที่ที่ทำได้ ยึดมั่น <laughs> ฮะ อ่าสักกายทิฏฐิความยึดมั่นว่าตัวเองเก่งกับเขาดีกับเขาเนี่ยไม่ได้แล้ว ศีลพระตัปปรมาสยึดมั่นว่าตัวเองนั่นแม่เข่งครัดเหมือนกับพวกดาบส ที่ปล่อยตัว อย่างนั้นเลยนะ เออวิจิกิจฉาสงสัยไม่รู้เรื่องว่าบาปมีจริงไหมบุญมีจริงไหมอย่างนี้ไม่ได้เป็นโสดาบันไม่ได้ดังนั้นโสดาบันสามประการเนี่ย ท่านทำได้ท่านเป็นโสดาบันแล้ว นะ สกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลพัตตาปรามาสเนี่ยสามตัวเนี่ย เอามันให้หมดจาก จิตของเรา ใช่ไหมล่ะ อืมดังนั้นพระสงฆ์ หรือพระอริยสงฆ์ ก็คือบุคคลที่ทำลายกิเลสนั่นแหละ เขาวิเคราะห์ว่า สัพพกิเลเสหนาติติสังโฆ ผู้ใดทำลายกิเลสตัวเองได้ผู้นั้นจึงเป็นพระสงฆ์ <laughs> นะ ไม่ใช่เป็นสมมุติสงฆ์ เออ ไม่ใช่ ใครก็ทำได้นะบวชเนี่ย เออบวชปลอมก็เยอะใช่ไหมก็คือเอาผ้ามาห่มแล้วก็หลอกลวงญาติโยมเนี่ย เพราะว่าผ้าเป็นธงชัยของพระอรหันต์ใช่ไหม ฉะนั้นก็โดยสรุปก็คือ พระธรรมกับพระเครื่อง มันเป็นอิทัปปัจจยตาอาศัยซึ่งกันและกันอย่างที่โยม โยมท่านได้พูด พอสมควรนะ ว่ามันอะไรยังไงเนี่ยฮะ ของศักดิ์สิทธิ์มันเกิดจากอะไร จากพระธรรม เพราะมีพระธรรมจึงศักดิ์สิทธิ์ไง เออ ของนั้นจึงศักดิ์สิทธิ์ เพราะมีพระธรรม เออไม่ใช่ว่าไปจับแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เลยไม่ใช่นะท่านต้องบริกรรม เออท่านต้องบริกรรมมันจึงศักดิ์สิทธิ์ <laughs> นะมันจึงเป็นที่พึ่งได้ เนาะเอาอย่างนั้นนั้นพระที่อยู่ของท่านโยมอัฐภูมิเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ ดีทุกองค์ เออเนี่ยที่อาตมามาเนี่ยก็เพื่อท่านให้ไง เออโยมอัฐภูมิเนี่ยถวายอาตมาเนี่ยเนี่ยองค์โน้นน่ะ เออ คุณค่าบอกไม่ต้องไปถามคุณค่าแต่ว่า สิ่งที่เห็นสิ่งที่ท่านให้เนี่ยให้ด้วยความ ด้วยศรัทธา การให้เนาะ การให้ ให้ไม่มีสารลำดับใช่ไหมให้วัตถุเป็นทาน ให้ธรรมะเป็นทานและให้อภัยเป็นทานเนี่ยอะไรที่เป็นการให้ที่สูงสุดอ่ะก็คือ ให้อภัยถูกไหม ถูกไหม เพราะการให้อภัยเนี่ยมันจบกิเลสได้ <laughs> ไม่มีกิเลสเป็นเครื่องร้อยลัดสำหรับผู้นั้นแล้วใช่ไหม แต่ว่านอกนั้นยังมีกิเลสอยู่ใช่ไหม วัตถุเป็นทานท่านโยมวัตถุบอกผมก็ยังมีกิเลสอยู่ <laughs> นะ วันนี้พระมาให้ธรรมะโยมมาให้ธรรมะเป็นทานมันก็ยังมีกิเลสอยู่ใช่ไหมเพราะอยากได้ เออที่มาพูดเนี่ยเพราะอยากได้ โยมวัตถุไปไปบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะถวายอย่างงี้กับท่านนะเออเนี่ยเห็นไหมอยากได้ของเขา อยากได้ แต่ผิดไหมไม่ผิดหรอกแต่ว่ายังอยากได้ <laughs> เนาะอ้าวจบแล้วใช้เวลาพอสมควร
ครับครับครับ
ง่วง
ครับนิมนต์ ท่าน เจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกต่อเลยครับกราบนิมนต์ครับ
ขอโอกาสพระเดชพระคุณอีกรอบหนึ่ง ก็ จมมัตภูมิบอกว่าผิดหวัง ประโยคเก้าทั้งสองรูปนึกว่าจะป่ามาก <laughs> วัตถุมงคลไม่ดีอย่างนี้เอาเอาแค่เหน็บเหน็บพอเนาะ ว่าพระถ้าจะ ไปว่าโยมหรืออะไรออกสื่อมันก็ไม่เหมาะสม ก็เอารักษามารยาทไว้ <laughs> ผู้แทนพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวชิรเวที เอาแค่เหน็บเหน็บนะโยมมัตภูมิว่า เพื่อนคุณโยมนั้นความรู้แน่นมาก รูปก็พร้อม ถ้านิมนต์พระมาเก้ารูปถ้าขาดไปสักรูปนึงก็ห่มเหลืองต่อได้เลยนะอาจารย์วัน เพราะความรู้ก็แน่นอยู่แล้วอะไรก็ <laughs> ความรู้ท่านศึกษาทำความเข้าใจ วันนี้อาตมาก็ขอย้ำอีกรอบว่าเรื่องของ พระเครื่อง ที่เป็นกุศโลบาย ที่เราเรียกศัพท์ภาษาสมัยใหม่ว่าพุทธศิลป์ คือเราสมมุติปาง ปางที่ต่างๆเช่น ปางไสยญาติคนเกิดวันอังคาร พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดกับโยมอัตภูมิได้ทราบว่าเกิดวันอังคารปางไสยญาติพระนอน ทีนี้พระนอนนั้นไม่ใช่พระขี้เกียจ เคยไปวัดหนึ่ง ท่านเจ้าวาดเราก็ถามว่าเอ๊ะพระวัดท่านไปไหนหมดอะพระครู ท่านตอบอาตมาว่า ท่านเจ้าคุณพระวัดผมเกิดวันอังคารทุกรูป เราก็เอ๊ะวันอังคารนี่มันลดราคา เค เอฟ ซี หรือเปล่า บอกไม่ใช่ปางไสยญาตินอนกลางวัน ไอ้คำว่าปางไสยญาติเนี่ยพระครูใช้อุปมาอุปไมยไม่ถูกนะพุทธศิลป์ปางไสยญาติ หมายถึงพุทธปรินิพพาน ที่มีไว้ให้ระลึกถึงว่าพระพุทธเจ้าก่อนที่จะปรินิพพานนั้นท่านสอนเราว่า อย่าประมาท ในชีวิต ให้รักษาความดีให้มีสติตามที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวชิรเวที ได้พูดคุยกับท่านทั้งหลายว่า สังขารร่างกายมีความเสื่อมสลายเป็นธรรมดา แม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็หนีไม่พ้นคือความตาย จะได้ไม่ประมาทได้เร่งสร้างความดีนี่เป็นกุศโลบาย อาตมาเคยไปสอนเด็กนักเรียนนะเขาบอกว่าพุทธศิลป์เนี่ยเป็นสื่อการสอนที่ดีอย่างหนึ่ง มีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ห้อยพระมาเป็นพระปิดตาไม่รู้ว่ารุ่นไหนไม่รู้ว่าใครสร้างเหมือนกัน เขาถามว่าพระอาจารย์ พระองค์นี้เขาเรียกว่าพระอะไร บอกบอกว่าพระปิดตา เอ้าแล้วปิดตาแล้วจะเดินได้ไหม เออแล้วจะสอนคนอื่นได้ไหมตัวเองมองไม่เห็นแล้วจะเอาอะไรไปสอน เราก็จะบอกว่าพระปิดตาเนี่ยหมายถึงปิดทวาร ปิดหูปิดตาปิดปากปิดจมูก ก็ต้องสอนเนี่ย เพราะฉะนั้นในสื่อเนี่ยต่างๆเนี่ยในพุทธศิลป์ต่างๆที่มองว่าการที่ จะใช้สื่อใช้พุทธศิลป์ให้ถึงพุทธธรรมอย่างที่ พระเดชพระคุณก็ดีท่านอาจารย์อมรก็ดีท่านโยมอัตภูมิก็ดี ว่าสองอย่างเนี้ยมันเกี่ยวเขาใช้คำว่าเกี่ยวข้องกัน นะซึ่งพุทธศิลป์หรือพระเครื่องจึงเป็นกุศโลบายของ ศาสนาพุทธอีกด้านหนึ่งที่จะสอน คนให้ทำความดีไม่ประมาท พระพุทธเจ้าใช้เวลาอยู่กับกิเลสหกปี หลังจากที่ออกผนวดจึงจะตรัสรู้ให้สิ้นกิเลสได้ ใช้เวลาคลุกอยู่กับกิเลสนั้นจนถึงพระชนมพรรษาสามสิบห้าพรรษาคือสามสิบห้าปี จึงจะ บรรลุธรรมจึงจะเป็นพระอรหันต์จึงจะเป็นพระศาสดา เนี่ยเพราะนั้นอยู่กับกิเลส ที่พูดนั้นหมายถึงว่าไม่ใช่เอากิเลสมาให้โยม แต่ว่าเอากิเลสนั้นเป็นวัตถุที่ให้โยมพิจารณาว่าสิ่งเหล่านี้ มันไม่มั่นคง มันไม่ถาวร นอกจากพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นที่เราเรียกว่าพุทธธรรมนั้น เป็นของที่มั่นคงที่เป็นสรณะที่ยั่งยืนที่สุด ที่ให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ หลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดี หลุดพ้นจากสิ่งที่ลำบากหรือที่เป็นบาปแต่ไปสู่สิ่งที่ดีก็คือพุทธธรรม นั้นอาตมายังบอกว่า พุทธศิลป์กับ พุทธธรรมหรือพระเครื่องกับพุทธธรรมนั้น ถ้าจะมองให้ชัดคือต้องไปคู่กัน เฟื่องฟูไปคู่กัน อะไรก็ตามจะตาทิพย์หูทิพย์อย่างที่คุณโยมว่าก็เกิดมาจากพุทธธรรม แล้ว ใช้เป็นพระเครื่องพุทธศิลป์ นะ โยม เห็นไหมว่า หลวงพ่อคูณนะ ท่านก็ถือปฏิบัติเนี่ย ตอนนี้หลวงพ่อคูณไปอยู่ที่ไหน หรือมีวัตถุมงคลหลวงพ่อคูณ ที่มาบอกว่าแม้แต่เลือด ยังมีคุณค่า จะเห็นว่าพระเกจิอาจารย์ต่างๆท่านก็อาศัยพุทธธรรมในการประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และก็มีสิ่งแทนองค์แทนตัวของท่าน ที่พูดไม่ใช่ว่าเปรียบพระสาวกไปเทียบพระพุทธเจ้าไม่ใช่ แต่เพื่อจะให้มองว่า วัตถุมงคลหรือพระเครื่องกับพุทธธรรมเนี่ยก็คือเกี่ยวโยงกันโดยไม่สามารถที่จะ ตัดขาดจากกันได้ นะเพราะนั้น ในสิ่งเหล่านี้ ที่เราท่านทั้งหลายได้ พึงระลึกแม้แต่องค์รูปเหมือนอะไรของบุรพมหากษัตริย์เพื่อเราระลึกถึงวีรกรรม หรือคุณงามความดีที่ท่านได้ทำได้ฝากไว้ให้กับเรา ทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรก็ตามที่เราเคารพบูชาสิ่งเหล่านั้นเราเทิดทูนยกย่องบูชา นะก็ถือว่าเป็นการประพฤติปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาอีกด้านหนึ่งเพราะคำว่าบูชา พระพุทธเจ้าตรัสว่าบูชามีสองอย่าง คืออามิสบูชากับปฏิบัติบูชา อามิสบูชาคือการบูชาด้วยวัตถุสิ่งของดอกไม้ธูปเทียนข้าวปลาอาหารอะไรก็ตามไม่สามารถที่จะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาได้ ปฏิบัติบูชาเท่านั้นที่จะต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวได้ แต่ปฏิบัติบูชาอย่างเดียวโดยที่ไม่มีอามิสบูชาปฏิบัติบูชาก็ไปไม่ได้ อยู่ไม่ได้ต้องอาศัยอามิสบูชาต่างเกี่ยวเนื่องกันฉะนั้น ท่านอาตมาภาพก็ขอ เสริมเพิ่มเติมในพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวชิรเวทีท่านเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย นะ
ถ้ามอง แบบพื้นๆ มองแบบศรัทธาพื้นๆความเชื่อพื้นๆก็น่าจะเป็นว่าพระธรรม เพราะว่าพระธรรมนั้นต้องเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว ต้องเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วเพราะพระธรรมตามที่เราเป็นชาวพุทธหรือไม่ใช่ชาวพุทธก็แล้วแต่เราได้ศึกษาว่าพระธรรมธรรมะเราเคยอาจจะได้ยินบอกธรรมะคือหน้าที่หน้าที่คือธรรมะใครที่มีหน้าที่ดีก็คือคนนั้นปฏิบัติธรรมะดีใครที่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ดีคนนั้นก็ขาดธรรมะที่ดีนั่นสรุปก็คือพระธรรมก็อยู่กับพวกเราทุกคนมีธรรมะกันทุกคนมีหน้าที่มีธรรมะอยู่ทุกๆคนเออทำหน้าที่ดีก็เจริญรุ่งเรืองทำหน้าที่ไม่ดีก็เป็นตรงกันข้ามอืมมองบนพื้นอย่างนี้ใช่ไหมส่วนพระเครื่องพระเครื่องสิ่งที่ทุกคนมีความเชื่อว่าพระเครื่องสามารถป้องกัน <coughs> ภัยที่เราพึงประสงค์พึงปรารถนาว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เพราะเรามีความเชื่อว่าพระเครื่องนั้นรุ่นนั้นรุ่นนี้มีการทำพิธีมาอย่างอย่างขั้นสุดยอดว่าอย่างนั้นเถอะหรือยิ่งเก่ายิ่งยิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือความเชื่อเป็นความเชื่อพื้นๆนะเป็นความเชื่อพื้นๆแต่ถ้าเรามาดูว่าศรัทธาเนี่ยมันมีกรรมศรัทธาเชื่อเรื่องของการกระทำการกระทำทำทางกายทางวาจาทางใจของเราเนี่ยและวิปากศรัทธาเชื่อผลของกรรมแต่ที่ยิ่งกว่าความเชื่อนั้นคือตถาคตโพธิศรัทธาเนี่ยเพราะใครเชื่ออย่างนี้แล้วแสดงว่านั่นเข้าถึงขั้นสูงแล้วเชื่อว่าพระตถาคตการตรัสรู้ของพระตถาคตเจ้าแล้วอืมก็เรียกว่าปฏิบัติไปตามตามหลักของธรรมชาติที่มีอยู่ในใจที่มีอยู่ในกายทุกคนจะปฏิบัติแบบสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานก็แล้วแต่แต่ละบุคคลนี่คือสิ่งที่ทำไมว่าพระธรรมกับพระเครื่องอยู่ด้วยกันอยู่แล้วอยู่ด้วยกันแล้วพระธรรมพระเครื่องที่มีความศักดิ์สิทธิ์มีความนั่นเพราะอาศัยพระธรรม ส่วนพระธรรม ที่จะมีการขยาย ให้ ชนทุกพื้นตั้งแต่พื้นล่างจนถึงพื้นพื้นบนเนี่ย ก็พระเครื่องอีกแล้ว <laughs> ใช่ไหม เออ อาตมานี่ยังยังเคยแต่ก่อนสงสัยเอ๊ะ ทำไมอาจารย์ของเราเนี่ยแต่ก่อนก็ ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้เออ เรียนจบปริญญาธรรมเก้าประโยคโอ้เคร่งครัด เรื่องพระเครื่องอะไรนี่ไม่สนใจแต่บัดนี้โอ้โหพระเครื่องมีทุกรุ่น <laughs> ชอบ ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น มันมีความสุขท่านเจ้าคุณว่างั้น <laughs> เออเอา มันมีความสุขสุขที่ที่มันมันแสวงหาจาก จากอาหารทางทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นอย่างอื่นไม่ได้แต่ว่าพอดูพระเครื่องแล้วท่านมีความสุข ท่านเห็นอะไรที่มันที่ที่ที่ธรรมดามันไม่เห็น เออ นั้น ถ้าต่อตรงนี้ก็บอกว่าพระธรรมกับพระเครื่องอะไรเฟื่องฟูกว่ากัน ก็น่าจะไปด้วยกันนะ